สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ปกครอง
เด็กๆค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับแม่วิวและก็แม่ตุ๊กในวันพฤหัสบดีนะคะแม่ตุ๊กขาแม่ตุ๊กอยากรู้ไหมเอ่ยว่าทำไมเราถึงมีฝนตกลงมา
ตอนนี้ก็หน้าร้อนแล้วแม่วิวเนอะ
พระอาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะแม่
โอ้ตอนนี้หน้าร้อนก็โอ้โหร้อนอยากให้มีฝนตกจังเลยนะแม่วิว
สุแม่ตุ๊กขา ร้อนมาก ความร้อนมาจากใครนะแม่ตุ๊ก พระอะไรนะ
พระจันทร์ปะ
ใช่หรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ใช่แล้วใช่ป่ะเด็กๆพระจันทร์หรือเปล่า
พระจันทร์หรือเปล่า
ไม่ใช่แน่เลยแม่วิวโอ้พระ
มาจาก พระอาทิตย์ค่ะแม่ตุ๊กขา
อาทิตย์นะคะ
พระอาทิตย์เขาให้ความ ร้อนค่ะส่วนน้ำนะคะแม่ตุ๊กขา
ร้อน น้ำ
น้ำเขาให้เป็นทำให้เราเป็นยังไงนะ
โอ้ สดชื
สด่ชื่น
นถ้าเราได้อาบน้ำเวลาร้อนๆใช่ไหมคะนักเรียนคะแม่วิว
เย็นสบาย จ๋า
เมื่อวานเนี่ยแม่วิวสั่งให้เด็กๆเตรียมอะไรมานะ
อ๋อแม่วิวให้เด็กๆเตรียม อุปกรณ์ที่จะมาทดลองวันนี้ค่ะแม่ตุ๊กขา
มีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกมีแก้วหรือโหลแก้วค่ะแม่ตุ๊กขา
เตรียมมาแล้วยังเด็กๆเตรียมแล้วเอาวางไว้แล้วนะคะหนึ่งอย่างแล้วนะ
เตรียมมาแล้วยังเตรียมมาแล้ววางเลยค่ะ นี่สองฝารองแก้วค่ะ
อะไร ฝารองแก้วเตรียมมาไว้ยัง
ถ้าเตรียมแล้ววางเลยค่ะ
เราจะรู้ว่าเราจะทดลองอะไรอากาศร้อนๆอย่างนี้เนาะมันเพราะอะไรนะ
อันที่สามน้ำร้อนค่ะแม่ตุ๊กขา
น้ำร้อนเหรอคะ
น้ำร้อน
โอ้ร้อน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 
อันตรายไหมคะ
น้ำร้อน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 ค่ะร้อนอันตรายเด็กๆอย่าไปจับอย่าไปโดนมันเลยนะลูกนะ
ร้อนมาก อย่าไปจับ อย่างนี้ต้องให้
พองแน่ๆเลย
ใครช่วยคะแม่ตุ๊กขาผู้ปกครองช่วย
ผู้ปกครองค่ะคุณพ่อคุณแม่นั่งประกบด้วยแล้วกันนะคะ
เราทำเองไม่ได้นะคะน้ำร้อนเสร็จแล้วก็ต้องมี
เอ๊ะต่อไปอะไรอ่ะ
น้ำแข็งค่ะแม่ตุ๊กขา
อะไรคะ น้ำแข็ง อยากทานจังเลยมันเย็นเอ๊ะเขาทำอะไรเนี่ยแม่วิว
วันนี้แม่วิวจะพามาทำ
มีน้ำร้อน
มีน้ำร้อนมีน้ำแข็ง
แล้วก็มีน้ำแข็งเอ๊ะ
แล้วก็มีแก้วมีฝารองแก้ว
น้ำร้อนกับน้ำแข็งนี่มันจะมาเกิดอะไรเนี่ยแม่วิวเอ้ย
อะไรดีนะเฉลยเลยไหม
ยัง
ยังให้เด็กๆคิดดูสิว่า
เอ๊ะจะมาทำอะไรดีนี่นะ เด็กๆลองสิลองคิดดูสิ
แม่วิวจะทำอะไรดีนะ
ลองถามคุณแม่สิว่าเอ๊ะ แม่วิวกับแม่ตุ๊กจะมาทำอะไรมีน้ำร้อนมีน้ำแข็ง
น้ำแข็ง มีแก้ว
จะมาทำอะไรจะมาชงอะไรให้เด็กทานหรือเปล่าเนาะเอ๊ะแม่วิว
จ๋า
ก่อนที่เราจะทำ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงสักหนึ่งเพลงได้ไหม
เพลงอะไรดีคะแม่ตุ๊กขา
อยากฟังเพลงจังเลยเอ๊ะเราต้องมาโรงเรียนดีกว่ามาเอาเพลงมาโรงเรียนกันหนึ่งเพลงและแม่ตุ๊กจะเฉลยให้ฟังนะคะพร้อมไหมพร้อ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่
ม 1 2 3เรามาโรงเรียนเราเขียนเราอ่านผู้เรานิทานสนุกสุขใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจละเริงแจ่มใสเมื่อมาโรงเรียนละเริงไหมคะมาโรงเรียน ยังไม่บอกอีกยังไม่บอกขออีกหนึ่งเพลง เรามีทั้งหมดกี่นิ้วนะแม่วิว
7 นิ้ว ใช่ไหมคะแม่ตุ๊กคะ
มีนิ้วอะไรบ้าง
นิ้วโป้ง
เอานิ้วโป้งนิ้วอะไรอีก
นิ้ว
ชี้นิ้วชี้ต่อไปนิ้วอะไรคะ
นิ้วอะไรนะแม่ตุ๊ก
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
ต่อไปนิ้ว
น
เอาไว้สวมแหวนต่อไปนิ้ว อ้าวเรามาร้องเพลงกันดีกว่าพร้อมไหมแม่วิ
พร้อมค่ะ
นิ้วโป้งอยู่ไหน
นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ
ไปก่อนละ
สวัสดี
ต่อไปนิ้วอะไร เด็กๆอ้าวเรามาดูกัน
นิ้วชี้หรือเปล่านะ
นิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละสวัสดี
หยิบนิ้วมาถูกหรือเปล่านิ้วกลาง
อยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี
ต่อไปนิ้วอะไรนะ เด็กๆเอาออกมาได้ไหมนะ นิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
อยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ
อ้าวไปก่อนละ
สวัสดี
สุดท้ายแล้ว นิ้วก้อยอยู่ไหน
นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ
ไปก่อนละ
สวัสดี
เอาละทำกันได้หรือเปล่าวันนี้ออกมาครบไหมได้ไหมเอ่ยบางคนยังหานิ้วไม่เจอเลยเจอยังครบหรือยังคะอ้าวเดี๋ยวไปร้องต่อไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเอาละแม่วิว
จ้าแม่ตุ๊กค่ะ
อยากรู้จังเลยว่าเอาน้ำแข็งกับน้ำร้อนเนี่ยมาทำอะไรเด็กๆ อยากรู้อย่างแม่หรือเปล่า ถ้าอยากรู้เริ่มเลยแม่วิว
การทดลองวันนี้นะคะ คือการทดลองการเกิดฝน การเกิดฝนเกิดมาได้ยังไง แม่ตุ๊กค่ะความร้อนเรามาจากอะไรคะ
จากข้างบนปูน
คือพระอาทิตย์
ใช่
พระอาทิตย์ส่องแสงลงมา มากระทบกับ น้ำค่ะแม่ตุ๊กค่ะน้ำทะเล พอมากระทบเสร็จปุ๊บไอความร้อนไอน้ำอะค่ะก็ลอ อยขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ทำอะไรทำปฏิกิริยาอะไรคะ
เป็นละอองหมอกค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
โอ้ เหรอ
ละอองเดียว
เยอะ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 
ไม่สามารถไปเป็นฝนได้แม่ตุ๊กค่ะแต่มันต้องรวมกันเป็นเยอะๆมากเลยค่ะแม่ตุ๊กค่ะเป็นก้อนใหญ่ๆ
เออ รวมกันเป็นเยอะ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  อืม อืม
พอการเป็นก้อนใหญ่ๆเสร็จแล้วค่อยมีฝนตกลงมา
โอ้ ตกลงมาให้มันสดชื่นใช่ไหมคะต้นไม้ก็เขียวขจีไปหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
แล้วเนี่ยน้ำร้อนกับน้ำเย็นน้ำแข็งเอามาทำอะไรแม่วิว
วันนี้เราจะทดลองกันเพราะพระอาทิตย์ให้ความร้อน
ร้อน
เพราะฉะนั้นแล้วเราหาความร้อนจากพระอาทิตย์ไม่ได้เราก็ต้องใช้น้ำอะไรคะแม่ตุ๊กคะน้ำร้อนแต่
อื ม
เด็กๆค่ะเวลาจะเทน้ำร้อนเด็กๆเทเองได้ไหมคะ
ต้องให้คุณแม่ช่วยนะคะเทน้ำร้อนคุณแม่ตักน้ำร้อนคุณแม่ตักน้ำร้อนคุณแม่ตักน้ำร้อนตักอย่างแม่วิวเลย
ตักน้ำร้อนมาแล้วค่ะ
เด็กๆอย่าตักนะคะเดี๋ยวลวกมือนะลูกนะเดี๋ยวโดนมือนะคะเอาแม่วิวทำไมอีกทำไมอีก
เสร็จแล้ว เทค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
โอ้เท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 เยอะไหม พอประมาณเนาะ
พอประมาณค่ะแม่ตุ๊กค่ะเสร็จแล้ว
น้ำร้อน น้ำร้อนใส่แก้วแล้ว
ให้แม่ตุ๊กเอาให้เด็กๆนะคะเอาฝาวางไว้บนแก้วค่ะ
เขาทำไงอีก
เสร็จแล้วให้เอาน้
แข็ง
ำแข็งค่ะ
แข็งแข็งน้ำแข็งอ๋อขอใส่ด้วยขอใส่ด้วยไม่ต้องขอใส่ด้วย
แม่ตุ๊กค่ะ
เด็กๆช่วยกันแล้วเร็วคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันเร็ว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  จะมีจุดเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้
นี่ไงคะแม่ตุ๊กมาแล้ว
เอา
น้ำหยดลงมาแล้ว
เด็กๆเห็นไหม โอ้ ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วเหมือนฝนไหมลูกเหมือนฝนไหมเด็กๆดูสิคะเหมือนฝนไหมลูก เหมือนไหม ว้าวตกใจหมดเลย
นี่ค่ะแม่ตุ๊กขา
เด็กๆเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมเห็นไหมลองดูสิคะลองดูลองก้มดูสิคะ
ไอ้น้ำตัวนี้จะหายไปค่ะแม่ตุ๊กขา
โอ้โห เหรอคะอื
เสร็จแล้ว
ม
ฝนเขาจะตกลงมาเพราะเขา โดนไอความร้อนลงมาแผ่ค่ะแม่ตุ๊กขา
เด็กๆดูดูสิ
เสร็จแล้วเห็นไหมคะจะเริ่มหายไปจะเป็นฝนเป็นเม็ดเป็นเม็ดค่ะแม่ตุ๊กขา
อื ม โอ้โห
นี่ไงคะเป็นเม็ดลงมาแล้ว
นี่โอ้ยไม่น่าหรอกแม่วิวเขาไปทำฝนเทียมเขาทำแบบนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ตุ๊กขา
อืม โอ้ย
ฝนนะคะจะแรงหรือจะเบาอยู่ที่ความร้อนค่ะความร้อนถ้าพระอาทิตย์ร้อนจัดๆอย่างเงี้ยส่งกระทบลงมาที่ทะเลน้ำทะเลไอ้น้ำทะเลตัวนี้ก็จะขึ้นเร็วค่ะแม่ตุ๊กขา
อืม
จะไปเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเมฆค่ะแล้วก็
อืม
ตกลงมาแรงหรือเบาค่ะแม่ตุ๊กืขา
อ ม อืมสำเร็จแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องรอค่ะแม่ตุ๊กขาไม่ใช่ว่าขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บจะลงมาเป็นฝนเลยไม่ใช่เขาต้องไปรอเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วค่อยเขาค่อยจะตกลงมาค่ะ
อ๋อ อืมอืม อืม อืมใช้เวลาอีกไหมเนี่ยเสร็จสำเร็จหรือยังแม่
ใกล้แล้วค่ะแม่ตุ๊กขาเดี๋ยวมันก็ไหลค่ะให้เด็กๆลองสังเกตที่บ้านดูนะคะลูกขามันต้องใช้เวลาค่ะ
โอ้ อืม อืม แล้วถ้าน้ำแข็งมันหมดแล้วเราก็เติมได้ใช่ไหม
เติมได้เรื่อยๆค่ะแม่ตุ๊กค่ะแต่ความร้อนตัวนี้มันก็จะอยู่ได้ไม่นานค่ะมันไม่เหมือนที่ของจริงที่เขาเป็นเกิดเป็นฝนจริงๆค่ะแม่ตุ๊กอันนี้คือเป็นการทดลองมาให้ดูเฉยๆค่ะ
คือการสังเกตนะคะ
ใช่ค่ะเป็นการสังเกตค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
โอเคค่ะแม่วิวนี่เด็กๆก็ได้ความรู้จากจุดนี้ไปแล้วนะแม่วิวเนี่ย โอ้วันนี้วันพฤหัสที่นี้ก็ได้ ความรู้จากวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเนาะ
การเกิดฝนค่ะแม่ตุ๊กค่ะง่ายๆเองอันนี้ก็เป็นความรู้ง่ายๆหาได้ที่บ้านเราเลยค่ะ น้ำแข็งเราไม่ต้องไปซื้อก็ได้ค่ะแม่ตุ๊กค่ะเอาน้ำแล้วไปใส่ตู้เย็นมันก็แข็งแล้วน้ำร้อนเราก็ใส่กาแบบนี้แต่น้ำร้อน ห้ามทำเองโดยเด็ดขาดนะคะเด็กๆค่ะต้องให้ผู้ปกครองทำให้เท่านั้นค่ะเพราะอันตรายมากค่ะ
แล้วเวลาเป็นน้ำฝนเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดื่มได้ไหมแม่พลอย
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่สะอาด
ยังไม่สะอาดถ้าฝนตกมาเนี่ยน้ำเรายังไม่ดื่มได้
เราต้องไปกรองอีกค่ะ
ไปกรองไปต้มนะถึงจะทานได้
ถึงจะทานได้ค่ะ
ตอนนี้เชื้อโรคมันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะแม่ค่ะยิ่งโควิด-19 เข้ามาทำให้เราไม่มีการเปิดเรียนต้องเรียนอะไรนะแม่ตุ๊กนะ เรียนออนไลน์เราอยากเห็นหน้าเด็กๆจังเลยเนาะ
ว่าเด็กๆลืมฝีมือแม่ตุ๊กยังกับข้าวอย่าลืมนะ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ
อย่าลืมว่าทานเสร็จแล้ว
ต้องอะไรนะ
ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆ
นะคะล้างมือบ่อยๆด้วยอ่ะแม่วิวมีอะไรอีกไหม
ในวันนี้ การทำน้ำฝนของแม่วิวก็จบลงแล้วแต่พรุ่งนี้
วันอะไรแม่
พรุ่งนี้วันศุกร์ค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
อ๋อแม่วิวมีอะไรอีก
มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะแม่ตุ๊ก
สร้างสรรค์ดีจังเลย
เราจะทำอะไร
แม่วิวจะทำอะไรอ่ะ
ไม่บอกค่ะแต่จะให้เตรียมอุปกรณ์มาก่อน
อยากรู้จังเลย
คือ
อุปกรณ์อะไรบ้างแม่วิวว่ามา
กระดาษ A4 ค่ะ
กระดาษ A4 เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
A4 สีขาว
แต่ไม่เอารูปนะคะ
เอาไป
เอาเป็นขาวๆเลย
กระดาษ A4 ขาวๆพรุ่งนี้แม่ตุ๊กเตรียมมา
เสร็จแล้วให้เด็กๆมีสีน้ำค่ะ
สีน้ำเป็นหลอดแล้วเป็นขวดแม่วิว
เป็นขวดค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
โอ้เอากี่สีดีอ่ะ
เอาตามใจเราเลยค่ะอยากได้
แม่ตุ๊กชอบสีเขียวสีเขียวได้ไหม
ได้ค่ะเสร็จแล้วให้เด็กๆมีหลอดหนึ่งอัน
หลอดดูดนะ
ใช่ค่ะหลอดใหญ่นะคะไม่ใช่ดูดนมนะลูกนะหลอดใหญ่
ดูดน้ำ
ที่เราดื่มน้ำอะค่ะ เสร็จแล้วก็มีถาดรองสี
ใส่สี
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะแม่ตุ๊กค่ะมีน้ำเปล่าเพื่อเราจะเอามาผสมสีค่ะมันจะไม่ให้มันหนืดเกินไป
มีน้ำด้วย มีสี
มีสีมีกระดาษ A4 มีหลอด มีแผ่นรองแล้วก็
มีหลอดด้วยมีสีด้วยเอามาดูดหรือเปล่าแม่วิว
ไม่บอกค่ะ
เอามาดูดหรือเปล่าดูสีก็ไม่ได้นี่นะแม่วิวนะ
เสร็จแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะคะแม่ตุ๊กค่ะ มีผ้าเช็ดมือด้วยค่ะ
อยากรู้จังเลยอ่ะ อยากรู้จังเลย
อยากรู้ไหมคะ
เด็กๆอยากรู้เหมือนแม่ตุ๊กหรือเปล่าถ้าอยากรู้พรุ่งนี้เตรียมอุปกรณ์มาให้ครบนะคะวันนี้แม่ตุ๊กกับแม่วิว
นี้ กับแม่วิว
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ศิลปะ
สวัสดีค่ะ